15
น้องยาไปอยู่ไทยแล้วลืมเงินลาวแล้วบ่ ฝากตามหาผัวใหม่เพิ่นว่า โอ้ ตามหาผัวใหม่สเปคแบบใด
เออจะได้มาใหญ่ๆเพิ่นว่าเฮาก็บ่เคยแล้ว
โอ้ โอ้ยังบ่เคยจักเทื่อเอาใหญ่ๆบ่ใหญ่ๆยาวเด้ ฮะ
กูด
สาวกูดจะสิไปไสเด้
ไปอันนั้น เมืองเวียง
ฮะ ไป vientiane เนาะจะคือนั่งอยู่หม่องขายปีกปากเซกรุงเทพปากเซอุบล
มันเย็นเด้ มันเย็นมันเย็นอยู่นี่
ฮะ มันเย็นอยู่นี่โอ้จะเป็นคนสารวัตรบ่
แม่
คนสารวัตรน้องนาฟังออกบ้านพ่อข่อย ข่อยกะลูกสารวัตรคือกันเลย
บ่ เออ
<laughs> บ่าวมีแฟนแล้วบ่เพิ่นถาม
โสดโสด
โสดเนาะเออจีบได้บ่
เว้าหยอกเว้าหยอกซื่อๆ ถามซื่อๆดอก
บ่าวหยอกน้องได้เอาเลยแฮ่
ถามซื่อ
<laughs> สูตรสาวเมืองโขง ถอดสองเทื่อเพิ่นว่า จะขอแบบยืดเลยเนาะอ้าว เฮลโลสบายดีสบายดีท่านผู้ชมเบิดทุกท่านเด้อ พบกับสองน้องนาพาทัวร์ ตอนนี้น้องนาอยู่บ้าน กำลังจะไปหาน้องยาย่าเพิ่นเดินทางมาแต่เมืองโขงเนาะจะไปหาเพิ่นอยู่คิวรถหลัก8ใต้เพิ่นนัดน้องนาให้ไปหาเพิ่น10 โมงท่านผู้ชมน้องนาก็นอนหลับเพิ่นเลยตอนนี้เวลา12 โมงแล้ว เพิ่นสิเครียดให้น้องนาบ่หรือว่าแนวใดเนาะเพิ่นจะมายามน้องนาเดี๋ยวน้องนาจะให้เพิ่นเฮ็ดแกงเห็ดให้กินตอนนี้รู้สึกว่าหิวข้าวอยากกินแกงเห็ดเนาะ นอนเพลินเลย หน้ายังเหมือกอยู่น้องนาบอกว่าฮอดแล้วโทรใส่เด้อเพราะว่าสินอนพักผ่อนหน่อยนึงเพราะว่าน้องนาพาไอ้แน่ตื่นแต่ตี 4ไปเบิ่งป่าก็เลยพักผ่อนบ่เพียงพอปานใดเนาะ ก็เลยว่ามาฮอดคิวรถแล้วบอกเด้อน้องยาย่า โทรหาเด้อบ่โทรท่านผู้ชมแชทมาซื่อน้องนาก็บ่ได้ยินน่ะเนาะ เดี๋ยวไปหาน้องยาย่านำกันท่านผู้ชมกินแกงเห็ดเด้อมื้อนี้ บ่ได้เห็นน้องยาย่าดนเด้อ อยากให้เพิ่นแกงเห็ดสู่กินเนาะกับข้าวเหนียว น้องนาก็จะขี่รถ มอเตอร์ไซค์ไปรถก็หันแว่นออกท่านผู้ชม บ่ฮู้ว่าตำรวจสิกักบ่เพราะว่ากฎ จราจรบ้านเราต้อง ใส่แว่นต้องมีแว่นเนาะ พบกันอยู่คิวรถหลัก8เด้อท่านผู้ชมเด้อเพราะว่าน้องนาขี่รถจักรบ่อยาก จับโทรศัพท์เนาะ ตอนนี้น้องนากะ ฮอดศาลาแล้วเลาะหาน้องยาย่า3รอบแล้วบ่เห็นท่านผู้ชม เพราะว่าตอนที่น้องนาอยู่บ้านเนี่ยบอกว่าอยู่ศาลาเนาะ ตอนนี้ น้องนาก็บ่ได้ถือโทรศัพท์ที่มีอินเทอร์เน็ตมาก็ได้ว่าเลาะหาเพิ่น3เทื่อบ่เห็นก็ติดต่อหาเพิ่นบ่ได้เนาะ เดี๋ยวน้องนาจะลองอ้อมๆอีกเทื่อหนึ่งเมื่อกี้นี่ก็ย่างเข้าไปนู่นก็แม่นศาลาเนาะ ศาลาก็คือ บ่อนที่ ให้ผู้โดยสารพักผ่อนหรือว่าให้ผู้โดยสารนั่งท่ารถ ออกเนาะ นี่ที่รถหลักแปดนี่ก็จะ มีไปเวียงจันทน์มีไปประเทศไทยเด้อท่านผู้ชมเด้อมีไปต่างแขวงต่างเมืองเนาะ นี่ สำหรับรถโดยสารแบบสองฝากนั่งแนวนี้เอิ้นรถโดยสารจะไปต่างเมืองแบบน้องญาญ่าก็จะขี่รถแบบนี้มาเนาะอันนี้ได้ต่างแขวงอันนี้รถเซกองสาละวัน นี่ vientiane เนาะ vientiane ก็จะเป็นรถเมล์บ้านเราเอิ้น ฝากคนได้ฝากรถจักรได้ รถเมล์แบบนี้ ข้างๆศาลาก็จะมี ขายเสื้อผ้าของกินของดื่มจั่งซี้เนาะ เดี๋ยว ย่างลงเลาะเบิ่งน้องญาญ่าอีกเทื่อหนึ่ง น้องนาย่างสามรอบแล้วบ่เห็นเทื่อตอนนี้ น้องญาญ่านั่งอยู่แจ้ใดน้อ ศาลา ก็ยังเป็นศาลา มีเพียงคนผ่านมา พักพาศาลา แล้วบ่นานก็จากไป มาเป็นเพลงเลยบาดนี้ นี่ก็แม่นบ่อนขายปี้ บ่อนขายปี้รถเบอร์5เนาะช่องเบอร์5บ่อนขายปี้ อุบลกรุงเทพปากเซเด้ท่านผู้ชม ใครอยากข้าม ไปไทยเนาะ อันนี้น่าจะแม่น ท่ารถไปไทยเดะนี่ โอ้เดี๋ยวน้องนาจะขอเชื่อม อินเทอร์เน็ตกับผู้สาวเนาะ สบายดี ขอเชื่อมอินเทอร์เน็ตได้บ่ลืมโทรศัพท์หน่วยที่มีอินเทอร์เน็ตมาเดี๋ยวจะโทรหาเอื้อย
เชื่องบ่
โดย ใจดีเด้อชื่อหยังเดะ
ฮะ ซื้อกูด
ฮะ
กูด
สาวกูดจะสิไปไสเดะ
ไปอันนั้น เมืองเวียง
ฮะ ไป vientiane เนาะจะคือนั่งอยู่หม้องขายปี้ ปากเซกรุงเทพปากเซอุบล
มันเย็นเด้ มันเย็นมันเย็นอยู่นี่
ฮะ มันเย็นอยู่นี่โอ้จะเป็นคนสาละวันบ่
แม่น
คนสาละวันน้องนาฟังออกบ้านพ่อข้อย ข้อยก็ลูกสาละวันคือกันเลย
บ่ เออ
<laughs> เอ้าขอเชื่อมอินเทอร์เน็ตนำเพิ่นเนาะจะใช้ เบอร์หลักหยัง
ราคาก่อน
หลักห้าเน็ตแรงอยู่เนาะ
อ่าแม่
ใช้เบอร์หลักห้า ขอบใจเด้อเชื่อมอินเทอร์เน็ตโดยเดี๋ยว
เป็นหยัง
ย่างไปหาเอื้อยเพิ่นอยู่เพิ่นว่าเพิ่นใส่เสื้อสีเหลือง นั่งอยู่ศาลาเพิ่นว่าอันนี้เป็นศาลาแบบยาวไปเลยเนาะ
แม่น
อ๋อน้องนาคิดว่ามีหม้องเดียวนี่จะมีหม้องนี้อีกเพิ่นว่าซั้นพ้อว่าย่างหากันบ่เห็นไปกันเด้อ โดย เออ อ่ะ ทาเล็บมือบ่ทามาหับพี่สาว จะเฮ็ดเล็บเนาะเป็นคนเวียดเนาะ อ๋อจะมีบริการเฮ็ดเล็บตัดหนังบ่ตัดหนังทาเล็บได้เนาะ
ได้
อ๋อ ตัดหนังนี่ตัดมือเท่าไหร่
20,000
โอ้20,000เนาะ ตัดหนัง20,000เฮ็ดเล็บตีนเล็บมือเด้ โอ้เล็บตีนเล็บมือ40นี่ตอนนี้เจอน้องยาย่าเลยท่านผู้ชมจะพากันเข้าโซนตลาดขายเครื่องสด จะมาซื้อเฮ็ด จะไปแกงเนาะไป ไป
ใช่
โอ้ตามเนาะเบิ่งคลิปใด ฮะเบิ่งคลิปใด
เบิ่งคลิปได้
เบิ่งตัวใดเอื้อยเบิ่งตัวใดเอื้อยเบิ่งน้องไปไส
โอ้ตัว คลิปนั้นอันนี้เด้ตัวว่าพาครอบครัวไปหากัน
โอ้ตามหาคนเนาะ โอ้รถจะดังแห้งแท้ มันเตือนเนาะ อ๋อ
คลิปใดเอ้ยก็ติดตามเด้อเป็น FC น้องนาขายเครื่องอยู่ตลาดหลักแปด
เออมาหาเอื้อยได้ โอ้ FC ได้เด้อ
น้องนาละเป็นคนดีเด้อผู้ใดมี
โอ้
ความทุกข์ยากอีหยังก็มาขอความช่วยเหลือนำเราได้เด้อ
เออช่วยประกาศข่าวให้ได้เนาะ
ช่วยประกาศข่าวให้ได้
โดย
เป็นคนใจดีใจบุญเด้อ
โดย
ช่วยเหลือผู้นั้นผู้นี้ ไม่เท่าอยู่หลักเขตนั่นเป็นอะไร
แม่เฒ่า100 ปีบ่เดี๋ยวไปยามเดี๋ยวจะทายให้เบิ่งเด้อเอ้ยเด้อ
โดยค่อยติดตามจะถ่ายเด้อค่อยจีเบิ่ง
โดย เอื้อยเฝ้าห้องน้ำบ่
แม่เอ้ย
ห้องน้ำ
ห้องน้ำ
3,000 กีบเนาะ
3,000 กีบ
3,000 กีบจักบาทเอื้อย
โอ้ย จักบาทบัดนี้
บ่ฮู้เงินบาทเนาะ
บ่ฮู้เด้ บ้านเฮาละเอาแต่เงินกีบบ่ได้เอาเงินบาท
อ๋อ ฮะ
อยู่ปักซอง
ข่อยคนปักเซ่
เอาเราก็เฮ็ดงานอาหารอยู่หลังภูประเจียงนั่นเด้
โดย
เจ้าน่ะบ่แม่น FC เนาะ
เอื้อยจักเบิดเนาะ
คนละเป็น FC
เจ๊ตะนำคนสวย
โอ้มาหาเอื้อยตาดำได้ท่านผู้ชมผักแปดไปจะขายผักบัวผักเทียมปลาแดก
อาหารทะเลเด้อ
อู้ปลาแดกเจ้าหอมเนาะ
แม่น
ขอเบิ่งหน่อยเด้อ
เบิ่ง
โอ้คือบ่มีตอนเอื้อย
บ่ของค่อยบ่หลายแล้วค่อยน้อยเดียว
โอ้ตอนน้อยแล้วเนาะ
ที่ยองแล้วก็ยี่นั้น ขายอาหารทะเลผู้ใดอยากได้ก็มาซื้อซอยค่อยเด้อ
โอ้มีอาหารทะเลแบบนี้แน่เนาะ
แม่น
จักโมงเปิดเอื้อยมีวันหยังแด
บ่ได้ปิดจากวันบ่มีวันที่ยังมาแต่6 โมงเช้าจนฮอด6 โมงแลง
โอ้
มาขายทุกมื้อ
ก็ใหญ่เติบเนาะเอื้อยเนาะ
แม่น
ตอนนี้ถ้าน้องยาย่าเพิ่นเข้าห้องน้ำอยู่นั่งรถมาไกลเพิ่นว่า ปวดเหี่ยว 3,000 กีบนี่คันคนในตลาดนี่ ต่อครั้งบ่เอื้อยหรือว่าต่อมื้อ
บ่ต่อครั้ง
3,000 กีบต่อครั้งเนาะค่าบริการ
แม่น
ห้องน้ำสะอาด โดย
มาโลด
เอ๊ะ ฝากตามหาผัวใหม่เพิ่นว่า โอ้ตามหาผัวใหม่สเปคแบบใด
สเปคอะไรตะดำ โอ้ยเพิ่นว่าเออตะดำมาใหญ่ๆเพิ่นว่าเฮาก็บ่เคยนี่แหล้ว
ฮะ โอ้ โอ้ยังบ่เคยจักเทื่อเอาใหญ่ๆบ่ใหญ่ๆยาวเด้
บ่จักเด้เขาว่าใหญ่ก็ใหญ่นำแหละ
หมู่บอกเนาะหมู่บอกว่าตามหาผัวใหม่ฝากน้ำส่องน้องหน้าได้เพิ่นว่าตลกและท่านผู้ชม ติดต่อมาได้เนาะเอื้อยชื่อหยังเนาะ
ชื่อตาดำ
เอาหยอกกันเนาะเอื้อยเนาะโอ้ย โอ้นับเงินเนาะโอ้ผัวใหม่ก็สิมาไวอยู่นับเงินมีแต่ใบแสนท่านผู้ชมตอนนี้ <laughs> เอาปะ เอาไปล่อซื้อเฮ็ดซื้อผักก่อนเอื้อยปะน้องยาย่า น้องยาย่าเครียดบ่ที่มาหาบสาทาจักชั่วโมง ฮะ บ่ฮู้จะมาฮอดจักโมง
4 โมงปลาย
4 โมงปลายเนาะก็ท่า2 ชั่วโมงท่านผู้ชม เอาผักแกงเฮ็ดอยู่หม่องไหนเนาะ ฮะ
ไทยตู
ไปกางแกงเฮ็ดในหั่น
โดยเอาเลยน้องยาย่า
ไทยตู
ผักอีตู
ไทยตูใจ
ตลาดหลักแปด อยู่ไส ฮะ เอาน้องยาย่าเลือกเลย บ่เอาตัวเหี่ยวเด้อ บ่เอาตัวเหี่ยวคือโคตรไหน
คนเดียวเนาะ
เฮ้
คนอายุหลายแล้วมันสิเหี่ยวแหละ
โอ้ผักอีตู
ใส่หยังอีกเฮ็ดอิหยังจะสิแกง
มีเห็ดบ่ ฮะ โอ้เห็ดนางฟ้าเนาะมีเห็ดหยังแหน่ โอ้มีสองเห็ดน้องยาย่ากินตัวใด
บ่ฮู้แหล้วจะอยากตัวไหน
เอา
เขาก็
ตามใจเจ้าเลย
บ่อยากบ่ฮู้เจ้า
ตามใจน้องยาย่าเลยมื้อนี้
หาเฮ็ดตัวนี้ก็สิเอาตัวนี้เฮ็ดบดบ่เฮ็ดจังบ่แม่นเฮ็ดบดบ่มีบ่
โอ้
เฮ็ดปวก เฮ็ดหยัง
หรือว่าเอาแบบหลายๆแบบนี้บ่ หรือว่าเอาแบบมันมี บักอื้อมีบักบวบแนวนี้บ่ เดี๋ยวก็เอาซื้อเฮ็ดเพิ่มอีกเอาแบบนี้บ่เนาะยานางมีบ่
บ่ใส่ดอกเว้ยมันบ่เป็นตากิน
บ่มักบ่โอ้น้องยาย่าว่าบ่เป็นตากินแล้วว่าซั่น
ถ้าใส่แกงหน่อไม้แบบน่ะ
โอ้บ่ได้เนาะเอาซื้อเฮ็ดสดเนาะ
หรือว่าสิเอาตัวนี้บ่เลือตัวใดบ่จักหาเฮ็ดบดบ่
เอาค่อย
คือเฮ็ด
เพิ่นโอ้จะอยากเฮ็ดบดบ่เอา
บ่ฮู้คือว่าเฮ็ดเฟืองบ่ตัวนี้
เขาสั่นเอายานางก่อน
เฮ็ดเฟืองบ่มีบ่
เดี๋ยวเขาจะไปหาเฮ็ดต่อ
ฮะ
เฮากินสองคนเฮานี่แหละ
เจ้าเองจะคืออยาก
เออเจ้าได้เฮ็ด กินสองคนเนาะ แกงเห็ดใส่ยานางบ่
บ่ใส่ดอก
บ่ใส่ก็บ่เอาซั่นอันนี้เท่าใดเอาเงินให้เราติ
5,000
ชีส ชีสจะเป็น
เบิ่งวันสูตรสาวเมืองโขงแกงเห็ดเพิ่นจะใส่หยังแด่เอ้า
เอามันปูเด้ นี่แล้ว ดูแค่ ก็บ่มี
อืม เอ้า
สิงไข่เดียวมีสิงไข่แต่ว่าเอื้อ
โอ้ใส่สิงไข่แด่
เห็นสิงไข่น้อยนึงเอื้อยเท่าไหร่เนี่ย น้อยเดียว <laughs> บ่เอาหลายนะใส่น้อยเดียวค่ะเรือไป
บ่เอามัดหนึ่งเลยน้องยาย่า
มาหนึ่ง3,000บ่
โดยเอาให้เพิ่นเพิ่นบ่อยากซื้อเพิ่นว่ามันแพงเพิ่นว่า
ใส่กับเบิดมาตีกัน
ของเขาเจ้าเฮ็ดเป็นมัดแนวนี้แบ่งบ่ได้เนาะเอื้อยเนาะ
ข้อยบ่อยากได้หลายนะ
อ๋อ
เอาไปไว้กันเรือเสีย
บ่เป็นหยัง จ่ายเลย เงินน้องนามีหลายอยู่มีแต่ใบน้อยๆ
โอ้ยมีแต่ใบใหญ่ๆดีดอยท่าน
<laughs> ไป หยังอีก
โอ้ย หายกายบ่
โอ้ให้เงินกาย
หา
เงินข่อยแฮ่งเหลือน้อยเดียวจะไปให้กายอีกน้องยาย่านี่โอ้ย
สิเอาอีกพ่ออีกติ
พอแล้วบ่บักพริกเด้
จะสิเอายัง พี่บ่ทันมีพี่เอา3,000เด้อ 3,000ขายบ่
ใส่บักพริกแดงแด่เพิ่นว่า โดย บักพริก 3,000
สิ5,000มันก็หลายโพดสิ2,000ก็บ่ขายติ2,000ก็บ่ขายบ่
น้องยาย่าเพิ่นจะสิ้นแบบ ตลาดบ้านเพิ่นเนาะแบ่งได้น้อยๆจำนวนน้อยๆเฮาก็แบ่งจังซี้นะ เฮาอยากได้ส่ำใดเฮาก็บอกเพิ่นได้ ตลาดนี่บางทีเพิ่นก็จะบ่แบ่งเดะท่านผู้ชมเอ้าน้องยาย่าเอาฮอทดอกเด้เอาไปทอดกินมื้อแลงนี่ฮอทดอก
เฮ็ดทอดแบบกรอบๆเนาะ
แม่นเอาตัวใดเอาเลย
เอาลงไปเลยมั้ย
เออผู้บ่าวรอเลย
มีแฟนน่ะบ่
เอาเงินเฮียโอ้เงินกินป้าข่อยเบิด เฮ็ดจังได๋บัดนี้
เฮียจะได้เด้บัดนี้
อ้าวพู้นน่ะ ปลา ปลาดุก นี่ยังอยู่หันใบหนึ่งค่ะ
เท่าไหร่ เดี๋ยวเอาใจเย็นๆ
โอ้เห็นผู้บ่าวแต่ดิ้นน้องยาย่านี่
เห็นผู้บ่าวเดี๋ยวเนาะ
<laughs>
เท่าไหร่
สี่หาเลย
สี่ห้า บ่าวมีแฟนแล้วบ่เพิ่นถาม
โสดโสด
โสดเนาะเออจีบได้บ่
เราหยอกเราหยอกซื่อๆถามซื่อๆดอก
บ่าวหยอกน้องได้เอาเลยแฮ่
ถามซื่อ
<laughs> มักบ่ผู้นี้ ฮะ บ่มักโอ้ยน้องยาย่านี่ขี้ร้ายเกินแหละบ่มัก เจ้าก็ให้ข้อยอาบน้ำก่อนเพิ่นว่า <laughs> โดย
ครับ50บ่
เท่าไหร่ที่หลอกค่ะ
25
น้องยาย่าไปอยู่ไทยแล้วลืมเงินลาวแล้วบ่ กลับมาบ่มีคนเบิ่งแม่ มีคนเฝ้าแม่ก็ได้กลับบ้านน้องยาย่าไปทำงานไทยอีกครั้งหนึ่ง อ๋อไหนน้อมา
ขอบใจ
เดี๋ยวก็ถือช่วย
บ่หยอกเด้อ
<laughs> อ๋อหยอกเด้อบ่เครียดเด้อเพิ่นบอกแฟนเพิ่นอีก
โอ้ยเว้า
<laughs> อะ ปะ กลับเพื่อนบัดนี้กลับเพื่อนเด้อเอื้อยเด้อ โอ้ของ FC ก็มีฮอทดอกน้องยาย่าบ่เห็นนะ ว้า หัวขวนแหละตอนนี้เดี๋ยวมื้อหน้ามาเอาซอยเด้อเอื้อยเด้อ ตอนนี้น้องนายเห็นซ่านมท่านผู้ชมอ่ะเอาซ่านมมีตอนไข่มุกบ่เอื้อย โอ้เอา
ຊານົມ
ชานม
ຈອກ
เอาสอง
ຊານົມສອງ
โดย
ໃສ່ໝູເບິດສອງ
ใส่มุกกับใส่บุญแนวละจอก
ນະ
โดยโอ้เลือกได้เนาะ
ຕອນສະຫຼັດ
โดย เดี๋ยวขายผู้เดียวเนาะ ชื่อสาวหยังเด้
ທອດ
สาวพร สาวพรบ่าวแม็ก บ่แม่นเนาะ <laughs> สาวพรออกลูกเด้เนาะเอื้อยเนาะ สาวพรหูบ่ท่านผู้ชม คิดว่าลูกแฝดบ่แม่นเด้อสาวพรออกลูกคนเดียวเนาะ
ກາເຟນົມ
อ๋อ อ้าวน้องยาย่านับเงิน เงินน้องนาก็อยากมาหยึกมาหยะแหน่ท่านผู้ชม คือโคตรเด้อโอ้บ่แม่นเด้อ
อะไร
ຈອກ 15
จอก15 2จอก30
ຊານົມເບິດສອງ
แม่นชานมไปสองเลย
ใบเนาะ
สาวพรมีแฟนแล้วบ่
ມີແລ້ວ
มีแล้วเนาะ
ดีว่าไว้หน่อยแล้วเนาะ
เป็นตาแซ่บขนาด แล้ว โอ้น่าจะขายดีเนาะเอื้อยเฮ็ดเต็มปุกนี่บ่
ໂດຍ
โอ้
ไปอีกเป็นหนูบ่
ໂດຍ ໃຊ່
อยู่นี่เอิ้นโซนตลาดเนาะเอื้อยเนาะโซนตลาดหลักแปด
ແມ່ນ
หม้องที่น้องนารับน้องยาย่ามันเขาเอิ้นโซนคิวรถเนาะ
ໂດຍ
คิวรถต่างเมืองต่างแขวงต่างประเทศเนาะ
ແມ່ນ
ขอบใจ
ເດີ
ไป กลับบ้านบัดนี้ท่านผู้ชมพบกันอยู่เรือนน้องยาย่าเฮ็ดแกงเห็ดสู่กินเนาะ ตอนนี้น้องยาย่าเพิ่นทำการ ก่อไฟเนาะ ก่อไฟ สูตรสาวเมืองโขงก่อไฟ เพิ่นจะจูดถุงยางก่อน
บ่มีแนวล้างเอาทุกอย่างล้างแล้ว
แล้วก็อ้อยใส่ฟืนแนวนี้เนาะผ่าน้อยๆน้อยๆ
ติดๆนะมันกิน
แกงเห็ดทอดฮอทดอกมื้อนี้ท่านผู้ชม น้องยายาเพิ่นเลือกเห็ดแบบนี้เห็ดจีนบ่เป็นตัวภาษาจีนเนาะ เห็ดอันที่เราเห็นร้านทำอิฐหั้นมันแบบคือสิหยาบนะท่านผู้ชมคือสิแก่เนาะ ก็เลยเอาเห็ดแบบนี้ดีกว่ามันคือสิแบบยำอ่อนดีนะ อ่านบ่ออกคือกันว่าชื่อเห็ดหยังแบบนี้ ใส่ถ่านนำเนาะ แกงเห็ดก่อนจั่งทอดฮอทดอกเนาะน้องยายา
แม่น
ตอนนี้ก็ต้มน้ำฟดๆเนาะ ระหว่าง
ก็ช่วยให้ยัน
ต้มน้ำน้องยายาเพิ่นก็ ล้างเห็ดซอย ซอยแบบนี้เนาะ ใส่สิงไคเด้ โอ้สิงไคกับบักพริกตำใส่กัน
เกลืออยู่เทิงกับบ่ตุน่ะ
มีด สิงไคบาดมือเลือดออกละ ใส่แป้งนัวได้บ่
บวงใส่เลย ใส่แต่ตำมันหน่อย
แป้งนัวเนาะ
ใส่มันแทนเกลือตำมันจะบ่โปะ มันมีเกลือ บ่ฮู้เมื่อแล้วเจ็บเลือดออก
บ่แม่นมีดบาดบ่จักบ่แม่นสิงไคเดะ
บ่จัก อยู่บริวารนำอีก
ยังติดบาด อ๋อตามด้วยข้าวเหนียว
บ่มีข้าวเบื่อก็ใส่ข้าวเหนียวตินะ
อ๋อ
<laughs> บ่มีข้าวเบื่อใส่ข้าวเหนียว
ใส่ข้าวเหนียวนึ่งแล้วสุกแล้วเนาะ ปกติแม่น
ข้าวอันนั้นจี้ข้าวใส่ข้าวจี้ก็ได้มันทั้งดีเรื่องมันหอม
ใส่ข้าวเบื่อ อาจจะคือบ่จี่ก่อนซะ
จี้มันขังตำสิก็ได้เฮือนยังตำใส่ มาจี้แหละ
แกงเห็ดตำใส่ข้าวเหนียว
ใส่บวงจอง บ่ได้ย่างดอกแกงเห็ดข้าวเดียว ต้มสางเนี่ย
โอ้
อยากออกเผ็ดๆได้เนาะ อยากออกสีเผ็ด
โอ้ใส่สากน้ำอีก <laughs> โอ้เสียดายบ่โอ้เผ็ดติดในสาก
เสียดาย
เอาสากโคตรหมูอีก ตามด้วยเห็ด
ต้มเห็ดต้องให้มันสุกมันอย่ามันเบื่อต้องมันสุก
โอ
เพราะอะไรน้ำใส่เนาะเพื่อน้ำเห็ดมันออกใส่น้ำร้านบ่แซ่บ
้ เอาตามสูตรเจ้าเลยโอ้ตำเครื่องใส่น้ำร้อนๆจั่งซี้
ตอนนี้ก็ได้หลายเติบแล้วเบิ่งคือเฮ็ดที่น้อยเดียวปลาบ่ได้หลาย
เห็ดถุงหนึ่ง ต้มประมาณจักนาที
ซ้ำมันสุกหั้นแหละ
ไฟเราแห้งอยู่
อย่ามันเบื่อเลยเนาะมันสุก
ประมาณ15 นาทีคือสิได้อยู่เนาะ
อุ้ยตาย
ตามด้วยปลาแดก
ต้องใส่กันเนาะ ได้น้ำกระไรน้ำเฮ็ดมันอ๋อยนี่
โอ้น้ำเฮ็ดออก
ได้เป็นหลายต้มอีกก่อนให้มันบกก่อนหน่อยหนึ่ง ให้น้ำเฮ็ดอ๋อยหลายก็สิเผ็ดเลยซ้ำเลยเป็นกินเด้อ ล้างซะ
ปิดไฟหน่อยอ่อนๆเนาะ ผักอีตู
ใส่หลายกับบ่ได้มันใส่หลายอย่างมันคิ้วไปอีตู
ใส่ผักเป็นที่เยี่ยมหอยแล้วตอนนี้ ว้าวหอมขนาด หอมผักอีตู เอาทอดฮอทดอกบัดนี้ยังกินพร้อมกันกับแกงเห็ดเนาะกับข้าวเหนียวฮ้อน
ใส่เวลาได้ถอดสองเถื่อค่ะ
ๆเนาะ
อืมล้างมันสิ
โอ้สูตรเจ้าทอดสองเทื่อเนาะเอา
เอาก็อยากเห็นมันกรอบก็ถอดสองเถื่อค่ะป่ะ
ทอดสองเทื่อก็ได้
เราใส่เวลานะก็อยากแสบ
โอเคจัดไปสูตรน้องยาย่าทอดฮอทดอกสองเทื่อทอดเทื่อนึงแล้วมาพักไว้บ่แล้วมาทอดอีกบ่
อืม
โอ
กรอบ้มัน
สองเทื่อแบบนี้เนาะ
เพราะว่าถ้าอยากให้มันกรอบ
อ่ะทดลองน้ำมันร้อนแล้ว ใส่เลยแบบนี้ว้าวฮอทดอกแบบใหญ่ๆเลยเนาะจะมีแบบน้อยกับแบบใหญ่
ใส่เบิดหรือบ่ น้ำมันมันลายอยู่
ขั้นตอนที่หนึ่งเอาออกพักก่อนน้องยาย่าว่า มาทอดไฟทำอิฐก็ไฟประมาณนี้เนาะอ่อนแดไฟที่สองจะเพิ่มเด้งขึ้นอีกเพิ่นว่า
อืม โอ้หักมาแบบนี้ เอาไปกินไม่ได้ต้องตก เอาไปสิมึง
<laughs> บอก น้องนาว่าตัวมันตกเอาไปกินแม่ตุนาเพิ่นว่าเป็นจั่งใดน้อจึงว่าให้น้องนาซิมตัวตก
มักสอบสก้
โอ
เพราะว่าเธอมักสอบสกปรก เมื่อกี้เธอก็ยังไงใส่ แล้วหนูเอาไปล้าง
บอกไป ว่าน้องนามักสกปรกว่าซั่น
โอ้กรอบแน่ได้ดิ
เอามาเครื่องกันเฮา
บอล้างก่อน
โอ้ล้างก่อนบ่
เค็มไหม เค็มไหมสิได้มันดิ ของซื้อต้องสิได้นะ
ชีดา
ต้องเสียหลาย ของซื้อมาแพงอะไรก็แพงช่วงนี้เงินบาทก็ขึ้น โอ้ยได้กรอบแน่ต้องไปมึงดิแก พี่จะซ้อมผู้ดีนี่
กรอบนี้เราจะกินเลยก็ได้แต่ว่า
อยากเฮ็ดมันดิ
จะอยากใส่อีกโอ้เพิ่มฟืนเข้าไปอีกเนาะ
เดี๋ยวบ่หาตัดฟืนใส่ไว้บ่
ชุดสองเด้งไฟใส่ฟืนแห้งๆแบบจะสิโอ้ย
ทำไมเป็นอย่างนี้
โอ้ มีน้ำในกระถุงบ่จักมันจะเสียงแป๊กๆๆแน่ๆ
อย่างมัน
เทื่อสองมาเบิ่งว่าจะใช้เวลาจักนาทีส่ำมันกรอบเพิ่นว่า
กรอบลำหนึ่งก็เอาได้ทำเบิดน้ำมัน
อ๋อ โอ้ เป็นที่เรียบร้อย โอ้โหโอ้ ไฟแห้งแท้
อืม อร่อยเลย
โอ้
โอ้30กรอบเด้อวันนี้เด้อพี่น้อง
ก็บ่โดนส่ำนี่ประมาณ20 นาทีใช้เวลารวมเบิดทอดเทื่อที่หนึ่ง10เทื่อที่สอง10
สีมือเขาดี
เนาะ
อุ้ย
เดี๋ยวไปกินอยู่กระตูบน้อยค่อยหักเฮา
ไอ้ยา
หน้าบ้านเฮือนน้องนาเอง ยามอากาศร้อนๆก็นอนอยู่ตูบน้อยค่อยหักได้ อ่ะ น้องยาย่ามาฮอดตอนเที่ยง
มาแต่งกิน
ตอนเที่ยงมากินข้าวเที่ยงนำกันเด้อท่านผู้ชมเด้อ แกงเห็ด แกงเห็ดเป็นตัวหนังสือจีนเนาะ อันนี้ฮอทดอกฮอทดอกไทย พุงบาทน้องนาเองท่านผู้ชมโอ้เฮียล่ะ นี่
สีมึงไปจังได
แป้งขนาด น้องนาได้ยินบางคนเพิ่นเอิ้นเห็ดโคนเนาะเห็ดโคน นี่
จางมือพอดี
พอดี
มีแซ่บบ่
นัวๆเผ็ดๆ หอมปลาแหลกหอมเห็ดน้องยาย่ากินเลย มันแห้งสดหอนๆ เอิ้นท่านผู้ชมกินข้าวเลยดิ
กินข้าวนำกันเด้อ FC ทุกคน
หอมผักอีตูเนาะ มันหล่อเบิ่งกรอบแท้บ่
มันยังเย็นอยู่กรอบอยู่ แต่ตอนนี้ละ
สูตรสาวเมืองโขง ทอดสองเทื่อเพิ่นน่ะ จะกรอบแบบยืดเลยเนาะอ้าว กรอบแท้ แซ่บ จะเป็นแบบกรอบนอกนุ่มใน หอม ฮะ มากินข้าวนำกันเด้อไว้ทุกทางขอบใจน้องยาย่าเฮ็ดแกงเห็ดทอดฮอทดอก ไปบ่ตลาดกลางคืน
มา
ไปบ่
ทางหูกัน
ปากเซเฮาพัฒนาขึ้นกว่าเก่าจะมีตลาดกลางคืนแน่ถ้าน้องยาย่าอยากไปก็บอกเด้อ หม้องเจ้าขายเครื่องหั้นแหละแต่ว่าเดี๋ยวนี้เพิ่นเปิดใหม่แล้วบางช่วงหนึ่ง แล้วบุญช่วงเทื่อแล้วเพิ่นปิดประมาณ1อาทิตย์เนาะเดี๋ยวนี้เพิ่นกลับมาเปิดใหม่แล้ว แต่คันน้องยาย่าอยากไปเดี๋ยวน้องนาจะพาท่านผู้ชมไปเที่ยวแล้วก็พาน้องยาย่าไปเที่ยวนำเนาะเอาสำหรับมื้อนี้ ขอตัวกินข้าวก่อนท่านผู้ชมแซ่บหลายแกงเห็ด ทอดฮอทดอกข้าวเหนียวฮ้อนๆเอาบ๊ายบายพบกันใหม่คลิปหน้าเด้อท่านผู้ชมเด้อ สบายดี บ๊ายบาย